เชี่ยซาเซเออมีคนหนึงจะพ่นรูมว่ะโคตรตึง
เฮ้ย
อืม
เชี่ยสามสิบ M
ซาเอมจะพ่นจะพ่นรูมด้วยโอ้โห
ทำไมวะ
เย้เอาว่าสามสิบ M หนึ่งหนึ่งกันว่ะใครจะชนะวะเนี่ย
มิวมิวไปตบสามสิบเอ็มให้ดูให้ดูหน่อย
เฮ้ยตอนนี้ผมตอนนี้คือมีสี่คนกำลังยืนดูสามสิบ M สองคนสู้กันอยู่
สามสิบ M เอ่อพลโอเปียวะ
เออสามสิบ
เออก็คือ
M หุ่นโอเปะโคตรตึง
เออก็คือผมอะนะ
เห็นบ่อยนะเนี่ย
ไม่
จะพลโอเปเนี่ย อ่ะว้ายมันต้องมาทำไมต้องมาตรงนี้ด้วย
คนมันคนมันจะโดน คนมันจะโดนรีเวิร์กไม่ใช่หรอประมาณประมาณไอ้ที่ประคำให้มันบอกมา
ไปไปนอนก่อนนะ ฮะ น้องเขาบอกไปนอนก่อนนะนอนตอนสองทุ่ม น้องไม่นอนเช้าเอาจังหวะนี้ยังไงครับผมโอ้โหจังหวะนี้เขาตีเข้าไปครับผมจังหวะนี้น้องก็ชอบตายหรือเปล่าไม่รู้ช็อตแล้วผม
น้องน้องมันนอนไวเกิน โอ้ โหน้องทำทำไมทำไมทำไมไม่เห็นไม่เห็นเพื่อนพี่เลยวะคือได้บอกเพื่อนกูนอนหนึ่ง
ก่อนไหนน่ะ
อ๋อน้องคิดว่าไงว่าเพื่อน
จังหวะนี้ สามสิบ M จังหวะนี้สามสิบ
เพื่อนพี่มัน
M สาขา M บอทนะครับสาขาผมเองนะผมจังหวะนี้ยังไง
เออ
จังหวะนี้
เนี่ย
เอาโอ้ยใครอนุญาตครับใครอนุญาต อันนี้ไงครับผมคราวนี้อันนี้อันนี้คือผมไม่ไม่ได้แทรกครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก่อนไหนน่ะ
รับชมแล้วประชิด ระดับ โฟร์ เค จังหวะนี้ยังไงโอ้อย่าโดนหัวกูนะชิบหายเลยนะ
ผมดูไม่
พี่ขอโทษครับเดี๋ยวพี่กลับไปก่อน
มันโซมันมันวาร์ปได้ไกลมันมันวาร์ปได้ไกลมากเลยอะพอกลางพอกลางรูไกลอะ
ใช่ใช่ใช่ จังหวะนี้ยังไงครับผมโอ้โหตีเข้าไปนะผมสำหรับเออมังกรของเรานะผมสาขาเอ็มบอทที่หนึ่งของผมจังหวะนี้โอ้โดนปาดไปปาดไม่โดนนะผมสามารถหลบสี่พันนะผมจังหวะนี้ยังไงตีขึ้นไปแล้วนะครับผม เอาโอ้เรียบร้อยโดนฟันแล้วผมจะโดน combo one shot หรือเปล่าแล้วโดนตีหัวเข้าไปโอ้โห combo ผิดพลาดทางนี้หนึ่งต่อยแล้วเนี่ยคนนี้จังหวะนี้ยังไงนะผม
โอ้ยป้ามันจะเป็นบ้านคนเร็ว
ถ้าสามคนมึงบ้ามันดี พี่
อุ้ย
แต่ซากเกลือมีอะไรบ้างวะแม่งเอ้ย
เอาสามคน เอาเอาสามคนมาสู้กัน
ตาม
เอาสามคนมาสู้กันชนะให้ร้อยหนึ่งเลยเงี้ยเหรอ
ตามตัวคน
ร้อยอีก
ใช่
เอาจังหวะนี้ยังไงครับผมเอาเอาจังหวะนี้สามสิบเป็นสายบอดบ้านกูเอาจังหวะนี้จะโดนขโมยชุดเดียวแตกหรือเปล่าเรียบร้อยโดนขโมยมาแล้วผมจะยังไงเอากูโดนด้วยเอา
ร้อยโดนขโมย
หัวกูหัวกูอ๋อ เรียบร้อยครับผม
มึนตึ๊บเห็นดาวเลย
ใครโดนแบนใหม่น่ะ
ฮะ
ใครโดนแบนใหม่วะน่ะ
อ๋อคนนี้เขาแบบเออ เขาพิมพ์ไม่ค่อยดีในแชทไงพี่เลยแบนไมค์เขาแปดปี
แปด
สามสิบ M สามคน เกินไปปะน้องสามสิบ
โอเค
M สามคน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา
จังหวะนี้ยังไงครับผม
กูจะซาเกลือ
เอาจังหวะนี้โดนป่าไปอีกหนึ่งรอบนะผมสองรอบสามสิบ M สาขาไอ้บอลของผมผมขอออกลุมก่อนดีกว่านะผมก่อนที่ตายห่านะครับจังหวะนี้ยังไงโดนปาดคอเข้าไปโอ้โหโอ้โหโดนได้ไงอ่ะจังหวะนี้ยังไงครับผม เอาเรียบร้อยครับผมสามสิบ M สาขาไอ้บอลผมจะตายห่าหรือเปล่านะผมจังหวะนี้ยังไง สองคนนี้ไม่ยอมใครนะครับผมโอ้โหเอาเปิดรูผิดเอาเอาเปิดใหม่แล้ว
โอ้ โห
อุ้ยรูโคตรใหญ่อ่ะ
ไอ้ถามแฟน สาขาทีวีดีป่ะเนี่ย
<laughs> พี่ไลฟ์ทุกวันไหมไม่ใช่ครับผม
ใส่ฟันไม่ตาย
ดูกันครับ
ไหนเงี้ยทำหนังเหนียวก็ไลท์ใช่ไหม
สามสิบ M สามคนน่ะคิดดูดิ อ๋อแล้วสาม
เวอร์เกิน
จะบอกนะว่าสามสิบคนนั้นตายหาบแล้ว
ปาเข้าเข้าไปข้างใน เขาหายไปไหนแล้ววะเออเนี่ย
จังหวะนี้ยังไงนะผมไปรีเลือดแล้วจังหวะนี้ไงมันโดนล็อกเข้าไปแล้วโอ้โห
อุ้ย
ไม่ได้แดกผมหรอก
จังหวะนี้ยังไง
ที่ ไปทำลายมังกร
สองคนนี้ไม่ธรรมดา สองคนนี้เอาเรียบร้อยครับโดนปาดไปเอาโดนปาดไปที่เรียบร้อยแล้วผมจะโดนจะ one shot หรือเปล่านะผมจังหวะนี้ยังไงเอาเอาเรียบร้อยครับ
เอา
โอ้ยโดน
โดนฟันกูออกลุมก่อน ออกลุมก่อน
โอ้ยโดนโดนโดนโอ้ยโอ้ย
เอาจังหวะนี้ไงเรียบร้อยโดนปาดไปจะตายหรือเปล่านะผมโอ้โหจังหวะนี้รู้สึกว่าคนนี้สายสแปมไม่สาย combo นะครับเนี่ยจังหวะนี้ยังไง
จังหวะนี้ไปดูใกล้ๆดีกว่าโป
เดี๋ยวนะ
ทำลายมังกร
ซี
เมื่อกี้ใครวะ
มังกรมังกรน้อง
ทำลายมังกร
จังหวะนี้ยังไงนะผมโอ้โหตำรามังกรกูเปิดไปแล้วนะผมจะตายหรือเปล่าเอาเอาจะไงเอาเอาเอายังไงครับผมจังหวะนี้รู้สึกว่าสามสิบเมตรจะหนีออกมาได้โอ้โหเกือบตายครับผมปางตายครับเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้หนังเหนียว
โคม่าเข้าโรงพยาบาลจังหวะนี้ยังไงเข้าโรงพยาบาลสัญญาปาดไปยิงดูดูด้วยคุณบิดนอนเลย
โอ้โดนกูโดนด้วยอ่ะ
โอ้ย โคตรตึงเลยโคตรตึงเลยจังหวะนี้ยังไงนะ
ด้วย
เอ้ย
ผมโอ้โห
ตำราพี่
ไม่ธรรมดา
เออ
จังหวะนี้ยังไงสองคนนี้กินกินกันไม่ลง
สองเลย
กินกันไม่ลง
สอง
เอาวันนี้เค็มจังหวะนี้เค็ม
อีกของอีก
แล้ว
ปีจังหวะนี้เค็มปี
จังหวะนี้ยังไงครับผมจังหวะนี้ยังไงจะมีคนเปิด วี สี่ หรือเปล่าไม่น่ามีนะครับเนี่ยสองคนนี้จังหวะนี้
กูว้าไปนู่นเลยอ่ะโอ้โห
แล้วคือวาร์ปทีแบบวาร์ปไม่ให้ตามอ่ะเอาจังหวะนี้ไงฟันยิงไปอีกนะผมฟันไปอีกนะผมจังหวะนี้ยังไงน้องใส่เลยน้องน้องใส่เลยน้องใส่เลยน้องสาขา aimbot พี่น้องไปเลยน้อง พี่เชื่อเองไหวน้องโชว์ดิน้องโชว์ดิ โชว์ดิน้อง
ลองเลือดเต็มแล้วเร็วจัด
combo เดียวดับอะไรเงี้ย combo เดียวดับอะไรเงี้ย โชว์ดิน้องสาขา aimbot
มังกร
น้องโชว์ดิอุ้ยเกือบโดนฟันไปนะครับผมโอ้โหโดนดึงกลับมาหรือเปล่าไม่โดนดึงครับผมโอ้โหเดี๋ยวนี้ไงปาดไปอีกรอบปาดไม่โดนนะผมโอ้โหสุดยอดจริงอ๋อจะโดนจะโดน เดี๋ยวนี้ยังไงครับผม
ปาดออกปาดออกไปโดนจังหวะนี้
เฮ้ยสาขาซิกบิดีสมากกว่า
<laughs> อย่าพูดอย่าพูดอย่างนั้น
ปา
จังหวะนี้ยังไงนะผม
ระวัง
น้องผมยิงหัวเข้าไปไม่โดนเราหายไปไหนหรือว่ากูหาไม่เจอเลยโชว์เดี๋ยวอยู่นี่เอ้าโดนล็อกไปเอ้าเอ้า
ระวังซาก้าระวังซาก้าเอ็มบอทกับซาก้า
อ้าวเหี้ยกูโดนล้านไอ้สัส
บอมยิง
เดี๋ยวนี้สาขาชีวิตบอมบอมเซียส <laughs> เฮ้ยอย่าไปยิงนี่
ซาก้า
อันนั้นมันเป็นที่อันนั้นเป็นที่พักพิงเมื่อไหร่จะตายกันเหมือนจะติด quest
เลเซอร์ลาดกันมาละ
อ่ะจังหวะนี้ยังไงนะครับผมโอ้โหโดนตีไปแล้วสาขาไอ้หมดผมไปตรงนี้ยังไงเราสามารถพิจารณาการกันมาได้นะผมตรงนี้ยังไงโดนปาดโดนปาดไม่โดนนะผมตรงนี้การรับเป็นมังกรจะโดนยิงหัวหรือเปล่าโดนยิงหัวไปหนึ่งดอกแล้วกูออกหลุมก่อนเลย จังหวะนี้ยังไงนะผม
โอ้โดน
ฟันไปเรียบร้อยตึ๊บตึ๊บเรียบร้อยแล้วครับผมโดนตีเข้าไปนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ยังไงเอาโดนตีเข้าไปอีกหนึ่งดอกจะตายหรือเปล่าแล้วน้องสาขาไอ้บทน้องอย่าหนีนะน้องน้องห้ามหนีนะ ถ้าน้องถ้าน้องชนะได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เปิดไมค์ให้ถ้าถ้าน้องชนะได้พี่เปิดไมค์ให้
คนไหนคนไหนที่โดนแบนไหมอ่ะ
แล้วก็คนดูพี่เกียร์ห้า
ก็ ก็คนที่มันเป็นลูฟี่เกียร์ห้าคนนั้นโดนแบนไหม
ไม่ใช่มันเล่นมันมันมันใช้ผลอะไร
ใช้ผลมังกรใช้ผลมังกร
เอ้ยตำราที่คือ
<laughs> ตำราก็คือ จังหวะนี้ยังไงนะครับผมโอ้โหโดนปาดเข้าไปปาดไม่โดนนะผมจังหวะนี้ยังไงน้องเขาจะชนะหรือเปล่าจังหวะนี้
อาปาร์ตี้ ปาร์ตี้ครับเนี่ย
ว่าจะใช้ผลยาว
น้องบอกเพื่อการน้องบอกเพื่อการปลดไม้กูต้องทำให้ได้
เมื่อกี้ เมื่อกี้แทนที่เขาจะลองใช้แทนที่น้องเขาแทน skill ซีเข้าไปแทน
ใครไม่ใครไม่ใช้เหมือนลึกมามามาตีกูว่าแล้วมันจะตีไม่เข้า
จังหวะนี้ยังไงครับผมยิงเข้าไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้ยังไงตุ้มเอ้ยจังหวะนี้ยังไงขอดูขอดูสถานการณ์ใกล้ๆครับจะบอกนะว่าจะตายเฮ้ยไม่ตายไม่ตายเย็นเย็น
โอ้ตะวันนี้ตะวันนี้
โอ้จังหวะนี้ปากตายครับเข้าจังหวะนี้ปากตายครับเข้าโคม่านะผมจังหวะนี้ยังไง
ทำไมผลโอเป็ด
กลางอาณาเขตว่า
ทำไมผลโอเป็ดฝีมือกระจอกมันเก่งกว่าวะ
หาอะไรนะ
โอ้ดูวะ
ทำไมผลโอเป็ดทำไมฝี
ดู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 วะดูวะมันวะไม่ทั้งวงเลยอ่ะ
ก็ใช่ไงเอาเอายิงกูไม่เนาะเฮ้ย
ไอคิวไอคิว
เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงอันนี้สนามผู้รับชมเป็นครั้งแรกที่อยู่ได้ใกล้ สามสิบ เอ็ม แบบนอก safe zone เพราะว่าพี่เป็นหัวหน้าช่องไงเดี๋ยวเราทำอะไรกันอ่ะกำลังดู สามสิบ เอ็ม ต่อกันอยู่ครับ อุ้ยเอาจังหวะนี้กูบินออกเลยมึงบินออกรู้ก่อนเดี๋ยวตายค่ะจังหวะนี้ยังไง
โอ้ย โอ้ย
สามสิบ เอ็ม ผมโดนเปิดหัวไปแล้วผมโอ้โห
สี่เก้ายังหลวม
หัวแตกนะหัวเกือบแตกนะ ยังไงแล้วผมได้ดูสามสิบ
เก้ายังหลวม
เอ็ม แบบใกล้ๆระยะประชิดนะ
เรียบร้
<laughs> กลัวจังเลยครับ
จะหมัดจะมวยจะคุยก็เรื่องของมึงเควิน
ผม
อย
ไม่ตายไม่ตายอยู่นี่
เอาไอ้ยังไม่ตายเหรอ
จังหวะนี้ยังไงนะผมโอ้โหอะไรเนาะ
เก้า เก้าหลวมแน่
เขาถึงวะ
มังกรคือมังกรคือเริ่มไม่ลดเลยอ่ะมังกรเริ่มไม่ลดเลยอ่ะ
ไม่สู้ครับไม่สู้ โอ้ยโอ้ยรูมสู้ยากอยู่แล้วถ้ามันล็อกไม่ได้อ่ะเอ้ยเช่นล็อกได้เอาเอายังไงเอาเอาเอายังไงครับผมจังหวะนี้ตีเข้าไปมันจะโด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 นว่าช็อตหรือเปล่าเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหรูมหมดไปแล้วน่าเสียดายมากๆเลยจังหวะเมื่อกี้เอายังไงนะผมกด skill C เข้าไปกด skill C ไม่โดนนะผมตีขึ้นมายังไงปาดหัวเข้าไปโดนนะครับผมกูออกรูก่อนเลยแล้วกันวัน เดี๋ยวนี้ไงเราจะตายหรือเปล่าสขายบอดพี่น้องสู้ๆ เฮ้ยพี่เซิร์ฟอย่าพี่เซิร์ฟออกมาพี่เซิร์ฟ
อุ้ยชี้มือกู
เซิร์ฟอย่าดิพี่ จังหวะนี้สองคนเลือดเท่ากันนะเลือด low เหมือนกันนะผมจังหวะนี้ยังไงสองคนนี้จะมีใครเอาใครลงไหม อันนี้คือสภาพสามสิบเอ็ดอีกคนที่นั่งยืนดูเป็นชั่วโมงแล้ว
โอเค ต้องต้อง ต้องต้องมีใครใหญ่สุดเลย
เออของใครใหญ่สุดดูกัน
ยังไง
เหมือนไอ้คำของพี่เซิร์ฟไงของใครใหญ่สุด เฮ้ยอย่าหนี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 ขอขออย่าหนี
โอ้ยไอ อะ
โอ้สู้กันตรงหนูดู
โอ้สู้กันแบบมึงไม่ให้ท่านผู้ชมดูเลย
สู้แบบสู้แบบเอาเปรียบคนดูแบบอ่ะ
เอาจังหวะนี้ยังไงครับผมตีเข้าไปแล้วผมโอ้โหยังไงเอายังไงเอา
โอ้ย
ปาดปาดปาดเอายังไงครับผมตีเข้าไปตึ้มเรียบร้อยเอายังไงครับผมโอ้โห
อยากกินเนื้อมังกรอ่ะหั่นเนื้อมังกรให้หน่อย
มีมิวไอ้มิวไอ้ว่าสู้สู้สู้แบบโคตรเอาเปรียบมังกรอ่ะอ๋อ
เอ๊ะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ไม่ได้เลย
จังหวะนี้มวยเจ็ดสีเอามวยเจ็ดสีมึงเอาไงอ่ะเอาจังหวะนี้ไงตีเข้าไปครับผมโอ้ย
เอ้ยมวยเจ็ดสีป่ะ
มวยเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสง สู้แบบนี้
เฮ้ยได้แล้ว
มามานาก็หมดไม่ตายกันสักที
เอเนจีทุกคน
ไม่สนครับปล่อยกันไปเรื่อยๆ
ตาย
จังหวะนี้โอ้โหน้องน้องน้องเขาอยู่ไหนวะ
บ้าน
เฮ้ย
กูกระติก
น้องน้องน้องเขาอยู่บ้านด้วย
กูกู
เขาไม่ได้ไปไหน
ผู้ชม ผู้ชมผู้ชมเกือบโดนผู้ชมเกือบโดนเอาจังหวะนี้โดนปาดครับเอาเอาเอาทุกทุกคนในวงโดนครับเนี่ยโดนตีหัว
ชม
ไม่โดน
ปิ้ง โอ้ย
อุ้ยเหี้ย
สะดุ้งหมดอะ จังหวะนี้ยังไงครับผมโอ้โหมวยเจ็ดสี่มันนี่จะแสบต่อยเข้าไปโอ้ยดึงไม่โดนครับผมเป็นที่น่าเสียดายมากๆจังหวะนี้ยังไงแล้วผมจะโดนตีหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงเอาโหลงน้ำไปแล้วนะผมเป็นสงสัยแบบ
เอาแล้ว
ร้อนไงอากาศร้อนไงโอ้โหประเทศไทยสี่สิบองศาจะตายห่าอยู่แล้วในช่วงนี้
เย็นแล้วด้วยสวยแล้วมึง เออเอ๊ะเอ๊ะสี่สิบเออสี่สิบองศาแล้วเออ
เอฟเฟก เออ
จังหวะนี้ยังไงเราฟันเข้าไปเราฟันไม่โดนนะผมฟันไม่โดนหัวมังกรนะผมฟันโดนตูดนะผมแล้วหัวตูดบานเลยมังกรเราเนี่ยโอ้โห
มา
โอ้ยไม่เอาสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดองศาเลยโคตร
คือมังกรเล่น
ครัวคุณต่อย
คงคุณต่อย
มังกรมังกรเล่นมังกรเป็นเล่นเป็นร่างใหญ่เตะ
ขอบคุณต่อย
เป็นร่างใหญ่ผมบอกเลยว่าร่างใหญ่เสียเปรียบมากนะ
โดนตีดิ ร่างร่างใหญ่ก็เตะตีดิ
แต่ตะอึตะอึ
ร่างใหญ่ก็เตะตันตีดิมันเตะตันตีอ่ะปล่อยเอาตีโดนขึ้นมาน่ะ
ใช่ไง ตอนนี้พี่กำลังอุ้ยเดี๋ยวตึกขาดเลย
อุ้ย
โอ้ยขาดเลย
เอ้ยตึกขาดตึกขาดเอ้ยจ่ายค่าซ่อมบำรุงด้วยเฮ้ยตึกขาดเลยจ่ายค่าซ่อมบำรุงด้วยเฮ้ย
ไหนขาดไหนขาด
เฮ้ย ถ้าหัน
ขาดเมื่อกี้มัน
ถ้าหันนะจะเป็นยังไงวะหันเขาอะ
เอาตอนนี้ยังไงผมโดนตีเข้าไปแล้วอย่าอย่ามึงพูดอย่ามึงพูดตอนนี้ผมกำลังดูอยู่เอาตอนนี้ยังไงเฮ้ยเย้ตู้โคตรตึงเลยน้องชายตอนนี้ยังไง สองคนนี้กินสองคนนี้กินกันไม่ลงของของเออของคนใหญ่เกินตอนนี้ยังไงเอาตีเข้าไปโอ้เจ้านี้ยังไง
โอ้ย โหยอมอมอมแทบไม่ได้เพราะปากเล็กเกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่คือแบบตัวเขาใหญ่ไงเออร่างกาย
อ๋อ
ไปคุยกับลากมะม่วง
เขาแบบใหญ่มากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรียบร้อยโอ้โหสามสิบเอ็มน้องชนะเดี๋ยวพี่ปลดไม้ให้
อ๋อ เคฟาร์มหมาหมาไปแดกเกิดวะไอ้เหี้ย
เรียบร้อยครับผมโอ้โหสุดยอดว่ะ
น้ำ